เมื่อคืนนะคะคุณผู้ชมในงาน Apple Event เนี่ยก็มีการเปิดตัว iPad รุ่นใหม่ไปนะคุณผู้ชมก็คือ The New iPad Air รุ่นที่ สี่ คุณผู้ชม ซึ่งเราบอกเลยเลยว่ามันเป็นอะไรที่อลังการมากและที่สำคัญคุณผู้ชมมี iPad รุ่น Gen แปด เนี่ยออกมาเพื่อทำให้ iPad นั้นยังคงเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งต่อไปในตลาดแท็บเล็ตเรียกได้ว่าน่าสนใจไม่น้อยคุณผู้ชมถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว Intro มา เคยได้ยินไหมครับคุณผู้ชมที่มีคนบอกว่าแท็บเล็ตเนี่ยเป็นแค่ของเล่นนะคุณผู้ชมเคยได้ยินคำนี้ใช่ไหมนดุดเองก็เคยได้ยินนะคะว่าแท็บเล็ตเนี่ยเหมือนเป็นแค่ของเล่น แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นว่า Apple นั้นจริงจังกับเรื่องของ iPad ไม่น้อย หรือว่าแท็บเล็ตนั่นเองแท็บเล็ตที่ทุกคนนั้นบอกว่ามันไม่สามารถที่จะไปทดแทนโน้ตบุ๊กได้ ซึ่งมันก็คงใช่แหละมันก็คงทดแทนไม่ได้ แต่ในขณะเดียวกันมันก็ตอบโจทย์ความเรียบง่ายหลาย ๆ อย่าง คนอยากจะพิมพ์งานง่ายๆ ไม่ได้พิมพ์งานจริงจังอะไร คนอยากจะเข้า Facebook ง่ายๆ ผ่านแอปพลิเคชัน หรือว่าคนอยากจะเล่นดนตรีง่ายๆ หรือว่าจะเอาไปใช้แทนตัวนั้นตัวนี้แบบง่ายๆเนี่ยคือ iPad มันคืออะไรที่ตอบโจทย์ตรงนั้นได้เยอะมากๆ ซึ่งตอนที่นดุดรีวิว iPad Gen เจ็ด ไปเนี่ยก็มีประเด็นขึ้นมาว่ามันไม่ได้ดีไปกว่าโน้ตบุ๊กซึ่งนดุดก็จะบอกว่ามันก็คงใช่อ่ะคือโน้ตบุ๊กมันคือคอมพิวเตอร์แต่ว่าแท็บเล็ตมันคือแท็บเล็ตคุณผู้ชม ซึ่งต้องบอกว่าเมื่อรอบที่ผ่านมาเนี่ย iPad ออก Generation ที่ เจ็ด มา ราคาถูกมาก ตอน Gen หก เนี่ยราคาก็ หมื่นหนึ่งพัน นิดๆมั้งอันนี้จำไม่ค่อยได้แล้วนะคะ แต่ตอน Gen เจ็ด เนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าร้อย แล้วตอนนี้ออกมาเป็น Gen แปด ใหม่เนี่ยนะก็ราคาเดิมเลย หนึ่งหมื่นเก้าร้อย โอ้โหราคาดีมากๆคุณผู้ชม มาดูกันว่ามันมีอะไรพัฒนาขึ้นบ้าง iPad Gen แปด นะคะไม่ได้พัฒนาอะไรขึ้นมาจากตัว iPad Generation ที่ เจ็ด เลยทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมทุกอย่าง แต่ว่ามีตัว ซี พี ยู อย่างเดียวที่มีการพัฒนาขึ้นมา เอาง่ายๆ เขาใช้คำว่าคล่องตัวขึ้นแล้วกัน ก็คือมันจะเร็วขึ้นกว่าเดิมนะเพื่อเทียบกับตัวของ iPad Generation ที่ เจ็ด แล้วถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยถามได้หลุดว่า เอ๊ะเราควรจะซื้อ iPad Gen เจ็ด หรือ Gen แปด ดีนะดูบอกเลยเลยว่าตามงบเลย ถ้าเกิดไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องแรงฟ้าประทานอะไรขนาดนั้นเนี่ยก็คิดว่า Gen เจ็ด ก็น่าจะเพียงพอ แต่ว่าตัว Gen แปด เนี่ยมันน่าสนใจตรงที่ว่าชิปเซตอย่าง Apple เอ สิบสอง เนี่ยมันถือว่าแรงมากนะคะนะใครที่อยากจะทำงานคอนเทนต์วิดีโอแล้วซ้อนกันหลาย layer นิดนึงเนี่ยนรูคิดว่า Gen แปด เนี่ยจะเอาอยู่อย่างแน่นอน ส่วนเรื่องทัชสกรีนอะไรเนี่ยเหมือนเดิมใช้ทุกอย่างเหมือนเดิมพอร์ตก็เป็น Lightning เหมือนเดิม หน้าจอก็ขนาดเท่าเดิมนะคะรองรับ Apple Pencil รุ่นที่ หนึ่ง เหมือนเดิม แต่ว่าเขามาชูจุดเด่นเรื่องของการใช้ตัวของ iPad โอ เอส อ่ารุ่นที่ สิบสี่ ใช่ไหมมีการรองรับการเขียนที่เปลี่ยนไปมีลูกเล่นมากขึ้น ซึ่งคุณก็รู้อยู่แล้วว่า iPad Gen เจ็ด มันก็อัพได้อยู่ดี ดังนั้นก็เลยมองว่าตัดสินกันที่ความเร็วอย่างเดียวก็แล้วกัน นั่นก็คือ iPad Generation ที่ แปด เชื่อว่าดูถึงตรงนี้ใครอยากได้ iPad Gen แปด บ้าง ยกมือเลยนะดูก็รู้สึกเลยว่ามันเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆนะ คราวนี้มาถึงตัวที่ดูเนี่ยรู้สึกว้าว แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆที่อยากจะพูดเลย เพราะว่าในสื่อต่างประเทศเนี่ยเกือบทุกเจ้าเลย จะไปพูดหมดเลยว่ามันไปชนกับตัวของ iPad Pro นะเวอร์ชันสิบเอ็ด นิ้ว เรามาดูกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง โดย iPad Air รุ่น สี่ รุ่นนี้นะคะ เริ่มต้นที่ราคา หนึ่งหมื่น หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะซึ่งก็เป็นราคาที่นดุดมองว่าไม่แพงเลยเมื่อเทียบกับสิ่งที่คุณได้มาเรามาดูกันว่าคุณผู้ชมจะได้อะไรจากแท็บเล็ตราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บ้างนะตีกลมๆแล้วกัน สองหมื่น อืมเริ่มต้นจากการ redesign หรือว่าการออกแบบแบบใหม่นะคะ iPad Air ปกติจะมีปุ่ม Home ใช่ไหมเอ่ยที่เป็น Touch ไอ ดี รอบนี้เนี่ยเอาออกไปแล้วก็ย้ายคุณผู้ชมตัวของ Touch ไอ ดี เนี่ยไปอยู่ปุ่ม Power ด้านบนอันนี้ถามว่าเข้าท่าไหมนดุดคิดว่าเข้าท่านะเพราะมันจะทำให้ขอบเนี่ยมันเล็กลงใช่ไหมเออแล้วก็ด้านบนเนี่ยมันก็สะดวกด้วยเรากดปุ๊บมันก็ใช้งานได้เหมือนกันเจ๋งแต่ถ้าเกิดว่าคุณใส่ปกติทำเคสจะทำทับปุ่มมาเลยเนาะแต่คิดว่ารอบนี้ถ้าเกิดเป็นเคสของ iPad รุ่นใหม่เนี่ยก็คงจะเว้นช่องว่างไว้ให้แน่นอนเพราะว่ามันต้องสแกนลายนิ้วมือไงดังนั้นถ้าเกิดจะเทียบว่าเอ๊ะจะเอา Touch ไอ ดี ที่ใช้นิ้วโป้งกดอยู่ตรงตรงเครื่องเนี่ยหรือว่าจะไปกดนิ้วชี้ด้านบนเนี่ยอันไหนจะสะดวกสบายมากกว่ากันนะดูคิดว่ามันก็ไม่น่าจะต่างกันสักเท่าไหร่แต่ว่าการ redesign ทำให้เขาขอบบางขึ้นเนี่ยน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆและคิดว่าเป็นการออกแบบที่ถูกต้องด้วยแล้วทำให้หน้าตาของมันเนี่ยดันไปละม้ายคล้ายกับ iPad Pro นะสิคุณผู้ชมมันก็เลยเป็นประเด็นขึ้นมามาดูประเด็นที่สองกันต่อมาว่ามันเป็นประเด็นเพราะอะไรประเด็นที่สองนะครับ ซี พี ยู รุ่นนี้เนี่ยจะเลือกใช้ Apple เอ สิบสี่ ค่ะซึ่งตัวนี้จะเป็นสถาปัตยกรรมแบบห้านาโนเมตรคุณผู้ชมสมมตินี่ครั้งแรกเลยมั้งที่หนูเห็นห้านาโนเมตรอยู่ในแท็บเล็ตแล้วก็ทุกอย่างเลยสมเป็นผู้นำนะแล้วก็ตอนนี้เนี่ย Apple เองก็ประกาศแล้วใช่ไหมว่าจะเอาชิปเซ็ตแบบ อาร์ม มาใช้ในคอมพิวเตอร์ MacBook Mac อะไรของเขาเนี่ยทั้งหมดเลยแสดงว่าเขาก็ค่อนข้างมั่นใจอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะคะว่าตัวนี้เนี่ยจะเอาอยู่อย่างแน่นอนในสถาปัตยกรรม อาร์ม ในการใช้งานแบบรูปแบบที่เป็นคล้ายๆกับคอมพิวเตอร์นะ เอ สิบสี่ แรงกว่าตัว เอ สิบสอง แซด ไหมการทำงานของสองตัวนี้นะคะคุณผู้ชมนดุดเนี่ยไปค้นพบกับผลทดสอบมาเนี่ยก็ได้คำตอบใจความว่า Apple เอ สิบสี่ Bionic เนี่ยจะมีการทำงานนะคุณผู้ชมแบบ Single Core เนี่ยแรงกว่าตัวของ เอ สิบสอง แซด แต่ถ้าเกิดว่าทำงานแบบ Multi Core หรือว่าหลายแกนพร้อมกันเนี่ยตัวของ เอ สิบสอง แซด หรือ เอ สิบสอง แซด ของเราเนี่ยจะทำงานได้ดีกว่าตัวของ เอ สิบสี่ นั่นเองเรียกได้ว่ามันก็แลกกันไปนะในการทำงานแบบ Single Core แล้วก็ Multi Core ซึ่งมันทำงานคนละแบบกันแต่ถึงกระนั้นแล้วนะดูคิดว่าทุกวันนี้ iPad มันก็แรงมากๆโอ้โหมันมันหาคู่แข่งในตลาดแท็บเล็ตแทบไม่ได้เลยนะครับมันแรงสุดยอดมากแรงสะใจมากแต่ถามว่าร้อนไหมก็ยังร้อนอยู่นะแต่มันแรงแบบว่าสะบัดเลยคุณผู้ชมดังนั้นคนก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้าเกิดมันแรงมากๆขนาดนี้เนี่ยทำไมเรายังต้องซื้อ iPad Pro อีกเพราะว่ามันแรงมากๆดีไซน์ก็คล้ายกันมากๆเลยแถมราคาก็ยังค่อนข้างดีด้วยเนี่ยอืมอันนี้ก็น่าคิดเหมือนกันเนาะมาถึงตัวของหน้าจอนะคะคุณผู้ชมซึ่งนี่แหละก็เป็นประเด็นอีกเพราะว่า iPad Pro เนี่ยแกมีหน้าจออยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วอ่าแต่ว่าตัวของ iPad Air สี่ รุ่นใหม่เนี่ยแกมีหน้าจออยู่ที่ สิบจุดเก้า นิ้วนะคะเป็นจอแบบ Liquid Retina แต่มีความแตกต่างกันนิดหน่อยถึงขนาดจะใกล้กันแต่ว่าตัว Hertz เนี่ยแตกต่างกันโดยที่ตัวของ iPad Pro นั้นจะมีหน้าจอที่มี refresh rate เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้ ร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ในขณะที่ตัวของ iPad Air นั้นจะมี refresh rate อยู่ที่เพียงแค่ หกสิบ เฮิร์ตซ์ เท่านั้น ดังนั้นต่างกันไหม ต่างค่ะ ต่างตอนใช้ Apple Pencil นั่นเอง ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะได้ประสบการณ์ของการใช้ Apple Pencil ที่ดีกว่าจากประสบการณ์ของดุดเนี่ย คิดว่า iPad Pro จะทำได้ดีกว่าในการที่มันแสดงผลตัว refresh rate อันนี้นดุดจำได้ตอนที่รีวิว Galaxy Note เนี่ยเหมือนเขาจะพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้นะ อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ แต่คิดว่าน่าจะใช่ ดังนั้นก็เลยมองว่าถ้าจะให้ขี่กันเรื่องจอเนี่ยอ่ะจอเท่ากันจริงแต่ว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ลื่นไหลกว่า ดูดีกว่านะ แล้วก็เรื่องของ Pencil เนี่ยก็น่าจะทำได้ดีกว่า อันนี้ยังไม่ confirm นะคะว่าจริงหรือเปล่ายังไงก็ต้องรอ คือมันต้องมันรีวิวไม่ได้ไง มันต้องรอจากของก่อนอ่ะอืมแล้วก็ทั้งสองรุ่นนั้นก็รองรับตัวของ Apple Pencil สอง เหมือนกันเลยนะคะทั้งสองรุ่นเลยแต่จริงๆไม่เป็นนั้นดุดนะ คือถ้าเราไม่ได้แบบจริงจังกับการใช้ Pencil อะไรขนาดนั้นเนี่ย iPad Air คือน่าสนใจมากจริงๆในส่วนของการออกแบบของตัว Pencil นั้นก็จะสามารถติดเจ้า Pencil เนี่ยเข้าไปที่ด้านข้างของตัวเครื่องเนี่ยได้เหมือนกันเลยนะคุณผู้ชม อีกหนึ่งอย่างที่มีการเปลี่ยนแปลงไปนะคะ แต่ว่าจะเห็นมีสาวก Android ไปแซะๆนิดหน่อยว่าเขาใช้ ยู เอส บี Type C แล้วนะ จริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้สนใจหรอกครับว่าใครจะใช้อะไร เขามุ่งเน้นไปที่ประสบการณ์ของผู้ใช้ของ Apple เป็นหลักมากกว่า เชื่อได้ดูดิเขาไม่สนใจหรอกคนอื่นจะทำอะไร แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมาเปลี่ยนมาใช้ Type C แล้ว ซึ่งก็ดีสามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์ต่างๆได้ง่ายขึ้น ได้แบบสะดวกสบายมากขึ้น สาย Type C ยังไงก็หาง่ายกว่าสาย Lightning Port อยู่แล้วใช่ไหมเพราะว่า Type C มันก็ใช้ร่วมกับอุปกรณ์ได้มากมาย และที่สำคัญมันก็กลายเป็นว่ามันมี Type C เนี่ยเหมือนกับตัวของ iPad Pro ด้วย ใช้เหมือนกันด้วย ตัวกล้องถ่ายภาพนะคะผู้ชมจะมีแค่ตัวเดียวเท่านั้น แต่ก็ไม่ต้องไปคิดมาก เพราะส่วนใหญ่เราก็ไม่ได้ใช้แท็บเล็ตทำอะไรอยู่แล้ว คือถ้าเป็น iPad Pro แกก็จะมีกล้องอย่าง LiDAR ใช่ไหมเออกล้อง LiDAR Scanner อะไรเงี้ย คือมันก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วอะคุณผู้ชม ไลดง LiDAR ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เป็นคนเฉพาะทางจริงๆ ถ้าเกิดคุณจะเฉพาะทางจริงคือเป็นพวกนักออกแบบ Interior อะไรแบบนี้เนี่ยโอเค อันนั้น LiDAR Scanner ก็จะเหนือกว่า แต่ถ้าคนทั่วไปเนี่ยดูคิดว่าคงไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ นั้นการที่ iPad Air รุ่นที่สี่เนี่ยให้ตัวของกล้องมาตัวเดียวก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรสำหรับกล้องนั้นจะมีความละเอียดเพิ่มขึ้นนะคุณผู้ชมจาก แปด ล้านเนี่ยเป็น สิบสอง ล้านพิกเซล แล้วยังสามารถถ่ายวิดีโอระดับ โฟร์ เค หกสิบ รวมถึง slow motion ได้อีกด้วยในขณะที่กล้องหน้านั้นจะมีความละเอียดอยู่ที่ เจ็ด ล้านพิกเซลนั่นเองนะคุณผู้ชมนะดุดขึ้นรูปให้ดูเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ มาถึงตัวของลำโพงนะคุณผู้ชมรุ่นนี้เนี่ยเลือกใช้ลำโพงคู่นะซึ่งลำโพงของ iPad เนี่ยถือว่าใช้แทนลำโพงบลูทูธเล็กๆได้เลยทีเดียวเสียงค่อนข้างดีนะใช้ได้นะตรงนี้ให้มาครบครันน่าซื้อไหมน่าซื้อเนาะการใช้อุปกรณ์เสริมนะคุณผู้ชมเนี่ยมันเป็นเหมือน iPad Pro มัน ปวดหัวแทนเลย Magic Keyboard ใช้ด้วยกันได้ Smart Keyboard Folio นั้นก็สามารถใช้ได้เหมือนกันด้วย ดังนั้นซื้อ iPad Air เถอะจริงๆ ถ้าเกิดว่าคุณจะซื้อ สิบเอ็ด นิ้วนะ แต่ถ้าใครจะซื้อ สิบสองจุดเก้า นิ้วเนี่ยของตัว iPad Pro มันก็จะอีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งนดุก็นั่นแหละก็ยังมีอยู่ที่บ้าน แต่ว่าตัว สิบเอ็ด นิ้วนี่น่าจะเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะคุณผู้ชม งานนี้งอนๆกันเหมือนกันอะในส่วนของการเชื่อมต่อนะคะรุ่นนี้ก็รองรับตัวของ Wi-Fi หก ด้วยอ่าเป็นไง แรงสะใจวัยรุ่นไหม Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ ด้วย แล้วก็เรื่องสุดท้ายก่อนที่เราจะไปดูเรื่องสีเรื่องอะไรนะคะคุณผู้ชมตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าวัสดุที่เขานำมาผลิต iPad เนี่ยสามารถที่จะ recycle ได้ ห หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โหเป็นไงเจ๋งมากแล้วเขาบอกว่าพวกบัตรกรงบัตรกีดีบุกอะไรที่เขาใช้เนี่ยประมาณเนี้ยคุณผู้ชมก็มาจากการรีไซเคิลได้ทั้งหมดเลยเหมือนกันอ่ะคือมันเจ๋งมากๆเลยอ่ะผมมองว่า Apple นี่ก็คือเป็นองค์กรที่แบบระดับโลกไปแล้วซึ่งเราเคยนำเสนอข่าวมาแล้วว่า Apple บริษัทเดียวเนี่ยใหญ่โตมโหฬารขนาดแบบใหญ่กว่าตลาดหุ้นเราอีกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเจ๋งมากๆเลยกับการที่เขาทำแนวคิดต่างๆอะไรออกมาแบบนี้คุณผู้ชมน่าชื่นชมมากๆมาพูดถึงตัวของสีสันบ้างกันแล้วกันคุณผู้ชมสีสันนี่ต้องบอกว่าเป็นจุดขายอย่างแท้จริงเลยตัวสเปคนี่ก็ดีแล้วแต่สีที่ขึ้นให้คุณผู้ชมดูอยู่ห้าสีนี้นี่นะแล้วดูบอกได้เลยว่าสีฟ้ากับสีเขียวเนี่ยน่าจะโดนกันหนักๆเลยทีเดียวคุณผู้ชมรวมถึงตัวสีอย่าง rose gold นะก็ดีเหมือนกันนะคุณผู้ชมถือว่าทำออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมสวยงามน่าซื้อจริงๆบอกได้เลยว่าน่าซื้อมากๆนะดูนี่อยากได้สีฟ้ามากเลยอะแต่สีเขียวก็สวยมากเช่นกันมาถึงเรื่องสุดท้ายนะคะที่ดูเนี่ยอาจจะทำการเชื่อมโยงไปนิดนึงก็คือว่าเนื่องจากว่าการออกแบบของครั้งนี้เนี่ยมีการพูดถึงเหมือนกันว่ามันมีลักษณะแบนๆเหลี่ยมๆคล้ายๆกับ iPhone สี่ ใช่ไหมเอ่ยดังนั้นเรามีความเป็นไปได้สูงมากว่า iPhone สิบสอง ที่กำลังจะออกทั้งหมดทั้งซีรีส์นี้เนี่ยจะมีความคล้ายคลึงกับ iPad Air ตัวนี้นดุดคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นน่าจะเหลี่ยมๆแบบนี้และคิดว่าน่าจะมีสีพิเศษออกมาคล้ายๆแบบนี้อย่างแน่นอนนะใครที่สนใจ iPad เนี่ยอดใจรอนิดนึงก็แล้วกันส่วนตัว Gen แปดเนี่ยได้ข่าวว่าขายแล้วแต่ถ้าเป็น Air สี่เนี่ยกำลังจะเริ่มขายเห็นว่ากันว่าจะเป็นเดือนหน้านะคะโดยที่ราคาเริ่มต้นตัว หกสิบสี่ กิก Wi-Fi อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทตัว สองร้อยห้าสิบหก กิก Wi-Fi อยู่ที่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทแล้วก็ตัว cellular เนี่ยเริ่มต้นที่ราคา สองหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทนะคะอันนี้เป็นราคาเป็นทางการนะสองร้อยห้าสิบหก กิก Wi-Fi cellular ออกมาที่ สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อย บาทเช่นกันขณะนี้ก็คือประกาศจาก Apple ประเทศไทยเลยนะคะในเว็บไซต์เลยเป็นยังไงบ้างคะสำหรับ iPad Air สี่ รุ่นใหม่คุณผู้ชมรู้สึกอยากได้หรือเปล่าแต่คิดว่าจะซื้อ Pencil ด้วยซื้อ Magic Keyboard ด้วยเนี่ยไม่จบที่ สองหมื่น นะจ๊ะ Magic Keyboard นี่ หมื่นนึงนะจ๊ะแล้วก็ Pencil อีกหลายพันนะแต่ถ้าเกิดคิดจะใช้แค่แท็บเล็ตเปล่าๆเฉยๆเนี่ยนักดูก็คิดว่า number one สำหรับแท็บเล็ตอยู่แล้วนะคะ iPad Air รุ่นที่สี่ แล้วก็ iPad Generation ที่ แปด ค่ะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนักดูคิดว่าจะขายดีเป็นประวัติการแน่นอนค่ะเจอกันใหม่เทปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย